ห้ามนิ้วสามหักแบบนั้นหนูต้องกดเบาๆหนูต้องจับไวโอลินเบาๆแล้วสายมันเล็กมากหนูกดเบาๆมันก็ลงไปแล้วอ่ะใหม่นะพร้อมไปหนึ่ง อันนี้ต่ำไป คราวนี้มันใช้ปลายนิ้วมากขึ้น เดี๋ยวครั้งหน้า ต้องเล็บสั้นกว่านี้นะ
หนูลืมตัดเล็บ
ข้อศอกไม่ข้อศอกเข้า ยิ่งเวอร์ชันสูงข้อศอกมันจะยิ่งเข้าแล้วไม่บีบห้ามบีบแตะไวโอลินได้แต่ห้ามบีบไวโอลินห้ามบีบไวโอลินเพราะนิ้วก้อยต้องตั้งแบบนี้นิ้วก้อยนิ้วสี่ต้องตั้งเล็บอย่างนี้เล็บคือต้องตั้งลงไปเลยเห็นไหมวาดรูปต้นไม้เล็บต้องตั้ง อ่าฮะหนึ่งสองสามสี่ใหม่ยกสองสามสี่นิดเดียว ยกได้ pattern แล้วยกสองสามสี่นิดเดียวเล่นหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ไปหนึ่ง ดีมาก หนึ่งสองหนึ่งสอง ขอโทษหนึ่งหนึ่งสองสามสองสามหนึ่ง สองสาม สองสามสี่สามสี่สอง เอาใหม่นะมันเป็นหนึ่งสองหนึ่งสองแล้วกลับมาที่เดิมสามสองสามสองแล้วก็หนึ่งสองหนึ่งสองแล้วค่อยกระโดดลง
สามสองห้าหนึ่ง
ต่อไปสอง เข้าใจสองสามสองสามไป อย่าบีบอย่าบีบสูงไปเพี้ยนสูงมันอย่าเกร็งมันแคบลงเวลามันสูงขึ้นมันจะแคบลงไป ให้ตรง หนึ่งสี่สามสองและหนึ่งสี่เท่านั้นไม่มีสามสองสามสองมาที่หลัง แปลว่านิ้วต้องอยู่ใกล้เห็นไหมได้ pattern ดูนะดูนิ้วครูได้ pattern ยกสองสามสี่อยู่ใกล้ถ้าอยู่อย่างนี้คือมันจะเบี้ยวเลย ต้องอยู่ใกล้ไป อ่าฮะมันยังเพี้ยนอยู่มันยังใหม่อยู่ต่อไปไปสายลาหนูทำทุกสายเลย ไปเลย
ปิว
สายลา วาง pattern ให้ครูเห็นก่อน มันคือ high three แล้วก็สองคือสี่ mid อ่าฮะนิ้วก้อยงออีกมันตึงไปนิดหนึ่งห้ามบีบห้ามบีบนิ้วโป้ง อันนี้ดีมากอ่ะ อันนี้ริมกว่านี้ได้ไหมแบบเนี้ยแบบ เออ
ไม่เคยเห็นอะไรข้อศอกเข้าขนาดนี้
เอาก็เข้ามากไปนิดนึงค่ะจริงๆแล้วมากไปนิดนึงแค่นี้พอแค่ไม่บีบแต่ว่านิ้วแล้วก็แค่นิ้วนี้พอดีที่เหลือ เข้าเท่าที่จำเป็น เออเมื่อกี้เข้ามากไปนะฮะพร้อมหนึ่งสองสามสี่แบบยาวไปหนึ่ง สี่ สาม ใกล้อีก ใกล้อีก นิดนึง ใกล้อีก หนูต่ำไปนิดนึง ต้องใกล้ หนูหา position สามมาสิ ลองเล่นสิ ห่าง ห่าง ห่างชิด ไม่ มันมี pattern ใหม่แล้ว ห่างห่างชิด เออ เป็น pattern ของสายเรกับซอลอะ เล่นสิ อ่ะ เล่น สามสี่ สามสี่ จำเสียงได้ไหม แล้วเอาขึ้นไปหนึ่งสอง เล่นให้เป็นเสียงเดิม หนึ่งสอง position ห้าไง หนึ่งสอง หนึ่งสอง ไป ไม่เสีย เออ แล้วคราวนี้ค่อยกดสามสี่อีกหนึ่งรอบ พร้อมไป หนึ่ง สอง ยาวก่อน พร้อมไป หนึ่ง แบบฝึกหัดเลย สี่ พร้อมไป อือหือ
เป็นลมอะ
ดีขึ้น ถูก งั้นหนูเอาไปทำกับสายเรเองนะ ลองดิหาสายเร ไป ไม่ ที่รักเล่น position สามก่อน วัดก่อน วัดก่อน ไม่ เหมือนฟรีเลย เออ เราเล่น วัดสามสี่ ไม่ วัดสามสี่ ค่อยเอาหนึ่งสองไปแทน แล้วไวโอลินขึ้นสบาย นิ้วโป้งต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้น position ห้า เออ แล้วมันจะแคบ มันจะแคบ หนูต้องใช้ปลายนิ้ว แล้วก็สาม อ่าฮะ โอเค ไปทำต่อ ลองทำสายเรกับสายซอลมาส่งครู